ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายวิทูล ลี้ธีรนานนท์หนึ่งในเครือข่ายภาคประชาชนสังคมเพื่อการกู้ยืมที่เป็นธรรมนำรายชื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายชื่อ เข้ายื่นหนังสือกับนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเพื่อแสดงเจตจำนงในการสนับสนุนให้นายกิติรัตน์ ณ ระนองดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดแบงก์ชาติเพื่อที่จะให้นายกิติรัตน์ได้เข้ามาใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ช่วยเหลือประชาชนทั้งเรื่องการกู้เงินและการธนาคารที่เป็นธรรมกับประชาชน ซึ่งทางกลุ่มมองว่าประเทศไทยได้ผ่านพ้นยุควิกฤตเศรษฐกิจในช่วงรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายกิติรัตน์เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากพอที่จะนำพาประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้พร้อมระบุว่าตำแหน่งของนายกิติรัตน์ขณะนี้ไม่ใช่บุคคลทางการเมืองเพราะไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆมาเกินระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเปิดโครงการรวมพลังเครือข่ายเสริมสร้างศักยภาพให้จป.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรมเครือข่ายจป.รวมใจสร้างความปลอดภัยชายแดนใต้ ทั้งนี้ก็มุ่งหวังพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัยของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายส่งเสริมและแก้ปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างยั่งยืนและส่งผลให้การประสบอันตรายจากการทำงานลดน้อยลงโดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้บริการรถยนต์สาธารณะด้วยหลัก ห้า เอ็ม อุบัติเหตุและโรคจากการทำงาน การจัดบูธนิทรรศการด้านความปลอดภัยจากโรงพยาบาลปัตตานี โรงพยาบาลราชนารา และศูนย์ส่งเสริมความปลอดภัย พระครูแจ้นำชาวบางพลีแห่ผ้าแดงห่มองค์พระมหาเจดีย์และผ้าเหลืองห่มพระนอนฉลองวัดบางพลีใหญ่กลางครบรอบ สองร้อยหนึ่ง ปี โดยคณะสงฆ์พ่อค้าประชาชนรวมไปถึงข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา ในพื้นที่อำเภอบางพลีร่วมพิธีแห่ผ้าแดงที่มีความยาวกว่า เจ็ดสิบ เมตร กว้าง แปด เมตร จากวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ที่แสดงออกถึงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในพระพุทธศาสนาที่เชื่อกันว่าการได้ห่มผ้าแดงองค์พระมหาเจดีย์จะสร้างอานุภาพแห่งการบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่บนชั้นเก้าและจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยโดยผ้าสีแดงยังเป็นสีแห่งมงคลเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตด้วย เจ้าของรถแมคโครใจดีทำปลาแซลมอน ยี่สิบ กว่ากิโลแจกโรงทานกฐินวัดไผ่เหลืองที่ตั้งโรงทานทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงทานปีนี้ยอดทำบุญกฐิน สามล้านสองแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสาม บาท โดยมีประชาชนร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกันอย่างเนืองแน่น ยอดปัจจัยที่ประชาชนร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้ รวมเป็นเงิน สาม ล้านกว่าบาท ซึ่งพระครูศรีสมณวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่เหลืองกล่าวว่า ปีนี้ทางญาติโยมคณะกรรมการวัดไผ่เหลือง ได้จัดทอดกฐินสามัคคี โดยมีครอบครัวพันวิทยากุลเป็นเจ้าภาพหลัก ขออนุโมทนาบุญในความศรัทธาของญาติโยมทุกๆคน ปีหน้าก็หวังว่าญาติโยมจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันอย่างนี้อีกขณะที่นายธวัชชัย ซึ่งทำอาชีพรับเหมาทุบตึกหรืออาคารกล่าวว่า ร่วมเปิดโรงทานในครั้งนี้ด้วย โดยนำปลาแซลมอนกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม และข้าวหน้าปลาแกะมาให้ประชาชนที่ร่วมงานทอดกฐิน ได้อิ่มท้องอิ่มบุญที่ได้ร่วมทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งสกัดจับเครือข่ายยาเสพติดที่กำลังลำเลียงจากชายแดนเข้ามายังในพื้นที่ชั้นกลางของประเทศ โดยสามารถยึดยาบ้าได้กว่า ห้า ล้านเม็ดโดยพลตำรวจตรีสินประคมเอี่ยมวงศ์รักษาราชการแทนผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดบังซุปบึงกุ่ม หลังสืบสวนขยายผลจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ และทีมลำเลียงยาเสพติดจนทราบว่าบังซุปที่อยู่ในพื้นที่เขตบึงกุ่ม มีพฤติกรรมเป็นผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวนมาก มาส่งมอบให้กับผู้รับในพื้นที่ชั้นในของประเทศไทย ซึ่งจะใช้รถกระบะเป็นยานพาหนะในการลำเลียงยาเสพติดจึงทำการสืบสวนทราบว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่จากพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้ามาในพื้นที่ภาคกลาง จึงนำกำลังกระจายตามเส้นทางและสกัดรถยนต์คันต้องสงสัย ขอตรวจสอบพบของกลางเป็นยาบ้าในกระสอบประมาณ ห้าล้านห้าแสนสองหมื่น เม็ด เบื้องต้นสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้ค่าจ้างในการลำเลียง สามหมื่น บาทต่อครั้ง หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องดำเนินการพิสูจน์ความผิดต่อไป
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลายพิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีมเสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ